สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช้างเมืองสิงห์ก็มีพระเครื่องสวยๆให้ชมอีกแล้วครับ เมื่อวานผมก็ได้ไปเดินสนามพระมาครับ ก็ได้เช่ามาสามเหรียญครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าได้องค์อะไรครับผม ครับมาดูองค์แรกกันเลยครับ องค์นี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ผางครับ วัดคงคาคีรีเขตครับผม นะครับ รุ่นฉลองเจดีย์ครับ รุ่นฉลองพระเจดีย์ครับ จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หายากครับ นานจะเจอเหรียญหนึ่งครับผมผมเพิ่งได้ครั้งแรกครับ เดี๋ยวเรามาชมความสวยกันเลยครับผม สวยยังไงครับลองยาก ครับเหรียญนี้ถือว่าสภาพสวยครับจมูกหน้าตาติดชัดครับ นานๆเจอเหรียญหนึ่งครับเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับหายากครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นเจดีย์ครับผม นี่ครับจะสร้างเมื่อวันที่สิบสามเมษายนครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับทันหลวงพ่อผางแน่นอนครับผมทันหลวงปู่ผางแน่นอน นะครับเป็นเหรียญที่เล็กฉลองพระเจดีย์ครับ ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับผมครับ ก็เป็นเหรียญที่ทันหลวงปู่ผางครับ นี่ครับถือว่า สวยงามครับเหรียญนี้ ถือว่าสภาพสวยๆอยู่ครับผม ผมเพิ่งได้เหรียญแรกครับไปเดินสนามมาครับ หลวงปู่ผางวัดคงคาคีรีเขตครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม ครับ เป็นเหรียญที่ทันแท้หลวงปู่ผางครับผมเพราะว่าหลวงปู่ผางท่านมรณะปี สองห้าครับ แต่เหรียญนี้ออกปีสองสองครับผมทันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ดูเหรียญต่อไปครับผม ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ รุ่นนี้สวยครับองค์นี้สวย เป็นมังกรคู่ครับหลวงพ่อคูณครับ เรียกว่าเหรียญทรงน้ำครับหลวงพ่อคูณครับ ชมมันนี้ก่อน กล้องโฟกัสครับ ส่องเลยก็ชัดดีครับ มีเหรียญสรงน้ำหลวงพ่อคูณครับเรียกว่าเหรียญมังกรคู่นะครับ จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับผม ถือว่าสวยงามครับเหรียญนี้ แล้วก็ไปกล้องโทรศัพท์ โทรศัพท์ผมไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เครื่องราคาไม่แพงครับ ราคาหลักพันครับผม นี่ครับรุ่นทรงน้ำนะครับ จะสร้างเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับเหรียญนี้ วัดบ้านไร่ครับ เดี๋ยวเป็นเหรียญมังกรคู่ครับ หลวงพ่อคูณรุ่นทรงน้ำครับผม สวยงามครับผมดูเกล็ดมังกรครับพี่ นี่ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งครับผมของหลวงพ่อคูณครับ ดูเหรียญที่สามครับ เหรียญนี้ผมเช่ามาบ่อยครับเหรียญนี้ก็ราคายังไม่มีแพงครับ เช่ายอดกระปุกไว้ทีละองค์ทีละองค์ครับผม สภาพสวยๆครับเน้นสภาพสวยๆครับ นี่องค์นี้ผิวรุ่งเลยครับด้านหน้าผิวรุ่งเลย หลวงพ่อคูณครับ รุ่นที่ลึกวันเกิดครับผม เป็นสภาพสวยๆก็เลยเช่าเก็บมาหนึ่งเหรียญครับ ก็คัดสภาพเก็บสวยๆครับผม ตรงนี้รุ่งเลยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นผิวรุ่งๆเลยครับสายรุ่งเลย เนี่ย ไม่มีเปิดครับผิวไม่มีเปิดครับเต็มร้อยครับ ผิวพระแบบนี้ฟอร์มเต็มร้อยเลยครับผม ถือว่าสวยเต็มกาดเลยครับ กับเหรียญที่เล็กวันเกิดหลวงพ่อคูณครับผม จะสร้างปีสามหกครับเหรียญนี้นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับปีสามหก อายุครบเจ็ดสิบเอ็ดปีครับของหลวงปู่ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามครับหยอดกระปุกไว้ ราคายังไม่แพงครับผม เห็นราคายังไม่แพงก็เช่าหยอดกระปุกไว้ครับที่เหรียญที่เหรียญครับคัดภาพสวยๆไว้ครับผม ครับก็มีประมาณนี้ครับได้สามเหรียญครับหลวงพ่อผางกับหลวงพ่อคูณครับผม หลวงพ่อผางรุ่นฉลองพระเจดีย์องค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อรุ่นฉลองพระเจดีย์องค์หนึ่งก็หลวงพ่อคูณครับมังกรคู่รุ่นทรงน้ำปีสามเก้าองค์หนึ่งก็หลวงพ่อคูณครับ รุ่นฉลองที่เรียกวันเกิดหลวงพ่อคูณครับผมองค์หนึ่งก็มีสามเหรียญครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับก็ก็ฝากกดติดตามครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับผม ครับจุดนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ